โอ้อันนี้อ้ายนี่เฮ็ดหยังน้อนี่
สบายดีพี่น้องเด้อ โอ้ยปาดไม้เห็ดไม้จ้ายอันคาตั้งคาเตียงเลยเนี่ย
อืม สร้างเหตุห่างแท้นี่มันก็เจ็บดากแหละแนวนี่
เออห่างกันแล้ว
เฮ็ดขายบ่ตัวนี้
เออ ชื่อขายมันไปซื้อเห็ดตาไว้แล้ว
เฮ็ดไว้คนนั่งนี่
อืมเห็ดเป็นคนนั่ง
ป้าดอกอันนี้อีแม่งามไปเลยพี่น้องโอ้เหลืองหุ่งเต็มเลย
วานมันหนักคนตกมันมันหกพี่โกงลงพี่มันหนัก
เหมาะ
เอาคนหึมมันแหละมันหนักงาม
มันนักดอกมันนะ
หนักดอกมันนะ
โคตรอะไรเนาะดอกนี่
งามเนาะเรื่องเฮ้ยเลย
อืมงามไปเลยเลยเนี่ยมางามงาม เหลืองหุ่งอยู่คือว่า เอา ไปเบิ่งข้างในก่อนอันนี้ต้อง อันนี้แหละพี่น้องสั่นตะโสลงแต่น้องปลาเที่ยวแต่แต่อาบน้ำให้ ทิมมันน่าให้ละ นี่น้องขิงเดี๋ยวพี่น้องเฮ็ดหยังนี่
สบายดีเด้อจ้า ดังไทย
เตรียมก่อไฟเด้แม่มอนเพิ่นไปอันนั้นไม่ใช่ แม่เฒ่ามอนเพิ่นไปซื้อกุ้งเด้อพี่น้อง น้องลุงนี่ล้างถ้วยให้แม่เฒ่า อืมล้างล้างลูก ล้างมันสะอาดมันเบิดกระเป่งน้ำใส่ลูกเอ้ย ผู้ ห้วยลุงเบิ้ล
ใช่บ่เป็น
อ่ะล้างล้างลูก โอ้ยมันยังหลายอยู่ตักเอา โอ้หน่อกล้วยนะอ้ายคอยว่าจะเอาไปปลูกอยู่ดินพู คอยย่ามันตายพี่น้องตกแรง เพิ่นว่าบ่ตายเอาแล้วแต่เอาไปปลูกก็เอาไปแล้วแล้ว ปูนกบอีแม่เอามาแล้วก็ปล่อยลงนี่เลยพี่น้องเอ้ย ลุหลาง มันสิบ่เหม็นบ่นอนน้ำคือดำๆว่ะ หรือบ่เน่าบ่นะพวก
ก็รู้มันไปต่อนั่นแหละได้ให้บ่บ้าของต่อใส่
กบ
ใส่ก้อนแบตมันด้วย
กบซื้อมาแต่อันนะเออ อีแม่ซื้อแน่แล้วก็กระเจ้าให้นำแน่ อ้าวคือได้หิวอันนะเมื่อ
ลงมา ต่อ
สาวแอ
อันนั้นก้อนแบตมัน
คือได้หิวลำโพงเมื่ออะไรบ้านี้
มามาสาวไป
อือฮึ
มันต้องได้บ้างต่อแทนนะมันหูฉากมันเข้าขี้เหนียงยังมันไร มั่งแล้วก็ต่อเสียบออกต่อเลย เอาบัตรเอาจะเสียบพังหรือว่าฉากได้
มึงดู
ตายโอ้มันตาย
โอ้มันนอน
มันจะว่ามันตายมันตายมันล่าง
เออเบิ่งตัวนี้อีกด้วยนี่ตัวนี้อีกนี่ โอ้ยมันไม่ได้ตายนะมันนอนเนาะ โอ้คนละว่ามันตายมันนอน คนละว่าเพิ่นตายได้ เก็บมาล้างมันเบิดเด้อนั่งลุงเด้อถ้วยฮะ เออล้างอย่าให้คิ้วสไลด์เด้อ ล้างหล่อนๆเด้อ มาทางนี้ข้อยก็สิเฮ็ดแจ่วไว้เด้อพี่น้องเด้อตำแจ่วถ่าอีแม่แจ่วซีฟู้ด อืมกินกับกุ้งเรายังไปซื้อกุ้งอยู่ อืมน้องลุงล้างถ้วยพี่น้อง อืม เขาอันน่ะบ่ได้อันน่ะได้ทิ้ง
โอ้ยเหนื่อย
เราคือใครจะ
โอ้บ่ได้เอาขิงมาเนาะ ใส่ขิงหน่อยหนึ่ง
ลูกไม่ใช่ลูกไม่ได้เมียบอก
โคกอีแม่นี่ก็นั่งแตกปอกแป๊กแป๊ก ขึ้นสิแตก ลุงมาล้างถ้วย
เออล่างถ้วยแล้วเลย แม่งเว้ยผมเชื่อเท่าล่าง ล่างเลยแหละ เพื่อนไทย
อู้น้ำดีขนาดมะนาวอะไร น้ำตาลอีแม่ได้มีบ่นี่ เอออีแม่บ่มีน้ำตาลได้นี่ บ่มีน้ำตาลบ่มีน้ำตาล เมื่อไปแหวซื้อน้ำตาล โอ้ยบ่มีน้ำตาลบัดนี้ อืม มันก็บดความแซ่บแล้วอันนี้ ขาดน้ำตาล โอ้พี่ น้ำตาลในตู้เย็น
บ่มีขิง
บ่บ่บ่มีกิน
เลยบ่หอม
อืม บ่หอมขิง แซ่บแล้ว อ้าวโตแงมแงมบาดนี่ เที่ยวล่างก็เลย แงมแงมอยู่บาดนี่ ถั่วช่องสามใบยังได้เสียแล้วนะ แซ่บแล้ว
มันก็มันบ่ให้เอาล่าง เอาล่าง
จุ่มน้ำได้ค่ะ
มันมันก็เฮาว่าเฮาล่างบ่สะอาดอีก
จุ่มอีกบาทนี่ ให้พายจุ่ม
เอาไว้
อ่าตัวสบายขนาดทางนี่ นอนพังเสียงการ์ตูนอืมตัว นี่ค่ะ
แม่
สบายขนาดเปิดการ์ตูนแล้วก็พัง ก็นอนดูดนมป้าต้องลูกไฟเดนแนวนี้ มาแม่ อืม คือเจ้าคือกักใช่ไหม เข่าขาเราก็ กินบ่เข่านี่ โอ้ยเข่าคือเป็นแนวนี้ปะ
เขาเย็น กินเขาเย็น
โอ้ยเข่าคือแตกโคกๆแนวนี้ อะ
เขาเย็นไหน
ลุงลุง ลุงลุงตักข้าวเจ้ามาให้น้องไงสิน้ำซีอิ๊วมา
เลือดเป็นกระจายหลายเลย
ฮะ ไม่ได้เดี๋ยวเข่า โอ้ยเขาเป็นอย่างนี้เบิด มันบ่เป็นตะกินไหนดีนี่ มานั่งมานั่งมานั่ง นะ
แม่บ่วง โป
อืมตัวหักเลยบัดนี้ตายยังไงสิดาหัวบัดนี้ อืมหักเลย ไปบัดนี้ ไปแล้วไปลิดเลย ตักข้าวสิน้ำซีอิ๊วใส่ให้น้องกิน ป้อนน้องทำมา ผมป้อนมันผมไปนั่งพุ่นละ เฮ้ยมานั่งถ่าพี่ละ มาก็เตรียมกัดอยู่นะ อืมกัด กัดมาสิกัด ตึม อืม อืมไปป้อนน้อง หน้างอขนาดป้าโตหรือพอดาม นี่เด็ ปลาหมึกกับกุ้งก็มาเลยพี่น้องเอ้ย ขอยก็สิไปทำการอ่าลวกแล้วก็ กินนะแม่แม่แม่ซื้อสู่กิน เอาคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า